ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็มาเจอกับ สไตล์เกษตรตามใจนะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้เป็นการมาพูดคุยกันนะครับเป็นการมาพูดคุยกัน แต่มันจะมี แฝง ในสาระที่จะให้ท่านผู้ชมได้คิดนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้คิด ก็ รัฐบาลขึ้นแบ็คลิสต์นะครับ หรือว่ารัฐบาลพ่นพิษก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม ขึ้นแบ็คลิสต์ มันกระทบกับชีวิตเกษตรกรนะครับท่านผู้ชม เกษตรกร ก็ลองดูก็เห็นมีหลายอย่างเลยนะครับ ออกมาตรการมานะครับ ใช้กฎหมาย กับ ประชาชนนะครับท่านผู้ชม มันมีผลกระทบต่อเกษตรกรอย่างเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมหาเช้ากินค่ำนะครับขึ้นแบ็คลิสต์ ห้ามเผาเด็ดขาดนะครับท่านท่านผู้ชมอันนี้คือประเด็นหลักที่ผมอยากจะมาพูดคุยกันนะครับกับท่านผู้ชม ประเด็นหลัก ที่จะมาพูดคุยกัน แล้วมันจะสะท้อนถึงนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูคลิปนี้ให้จบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม มันจะสะท้อนถึง กลางปีนี้นะครับมันจะมีการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกันเดี๋ยวค่อยฟังกันค่อยคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีการเลือกตั้งระดับ ตำบลนะครับท่านผู้ชม ก็หลายที่หลายแห่งนะครับผมเชื่อว่ากันอย่างนั้นนะครับผมผมก็เชื่อว่าจะมีการเลือกตั้งกัน หลายพื้นที่เลยนะครับ ก็ประมาณกลางเนี้ย มิถุนากรกฎาเนี้ยนะครับก็ประมาณเนี้ยนะครับท่านผู้ชม แล้วทีนี้เรามาพูดถึงกันก่อนนะครับท่านผู้ชมว่า ไอ้รัฐบาลขึ้นแบ็คลิสต์เนี่ยนะครับ ห้ามเผานะครับห้ามเผาเด็ดขาดเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เอ่อก่อนอื่นก็ผมก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับมันอาจจะ คลิปมันอาจจะไม่เสถียรหน่อยนะครับท่านผู้ชม เนื่องจาก ผมไม่ไม่ได้มีรีโมทนะครับผมไม่ได้มีรีโมท ผมไม่มีตัวช่วยก็เหมือนที่ผมพูดไปแล้วนะครับเนื่องจาก เครื่องของผมมันมันไม่ยอมรับนะครับผมก็ต้อง มากดที่ตัวเครื่องเอานะครับ เพราะฉะนั้นการ คลิปวิดีโอมันก็อาจจะไม่เสถียรหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้ก็มาเข้ากันเลยนะครับท่านผู้ชม ก็อย่างนะครับที่มันมีผลกระทบจริงๆที่ห้ามเผาเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สี่ห้าอย่างนะครับท่านผู้ชมกระทบมาก จริงเนี่ยนะครับหนึ่งอ้อย สองข้าว สามมันสำปะหลังสี่ข้าวโพดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ที่มันกระทบหนักนะครับ แล้วทีนี้มันกระทบเพราะอะไรเพราะอย่างน้อยนะครับ ห้ามเผาหนึ่ง เราต้องใช้ต้นทุนสูงขึ้นเราเสียเงินนะครับท่านผู้ชม บางคนที่ปลูกอ้อยเนี่ยนะครับที่ไปจ้างคนตัดเนี่ยนะครับมันก็ตัดช้าลงนะครับไปตัดช้าลงในเมื่อในเมื่อไม่ให้เผานะครับ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายค่าจ้างแรงงานมันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างอ้อยนะครับ อย่างมันสำปะหลังนะครับต้น เง่านะครับที่เอาหัวเขาไปแล้วทำยังไงนะครับ ก็ต้องเก็บออกจาก ที่นะครับ เพราะเขาไม่ให้เผาก็ต้องเอาไปทิ้งเอาไปกองไว้เป็นที่เป็นทางไม่งั้นเราก็ไถเราก็ทำอะไรต่อไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ใช่ไหมครับ อย่างนานะครับ อย่างนาหนึ่งนะครับถ้ามีน้ำชลประทานก็ดีหน่อยนะครับปล่อยน้ำเข้าได้นะครับท่านผู้ชม ปล่อยน้ำเข้าได้แต่ถ้าไม่มีน้ำชลประทานเนี่ยแล้วเราจะไปทำอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชม อันเนี้ยนะครับรถไถเขาก็ไม่อยากไถเนื่องจากไถไม่เข้านะครับท่านผู้ชม แม้แต่เราถ้าสมมติว่าเรามีรถเอง มันก็ไถไม่ไม่ไม่ค่อยจะเข้านะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น เกษตรกรตาดำๆอย่างเราเนี่ยก็ต้องยอมรับชะตากรรมกันไปนะครับท่านผู้ชม แล้วทั้งที่มีหน่วยงานต่างๆนะครับท่านผู้ชมมีหน่วยงานต่างๆที่ อย่างกรมชลประทานอย่างกรมที่ดินอย่าง ไอ้กระทรวงเกษตรสหกรณ์อะไรสารพัดอย่างเนี้ยนะครับซึ่งมันเกี่ยวข้องกันหมดนะครับท่านผู้ชม แต่มีบ้างไหมนะครับที่เขาจะออก ออกมาตรการมามาช่วยเรานะครับท่านผู้ชมมีมีบ้างไหมนะครับ เนี่ยแล้วแล้วมันจะสะท้อนไปถึงการเลือกตั้งที่ที่ใกล้จะถึงที่ผมพูดเมื่อกลาง จะถึงเมื่อกลางปีนี้นะครับท่านผู้ชม ที่ตำบลก็จะเป็นอบตนะครับที่ใหญ่หน่อยก็จะเป็นเทศบาลนะครับท่านผู้ชม แล้วทีเนี้ยนะครับ หลายพื้นที่ก็เลือกตั้งเลือกตั้งกันไปหมดแล้วนะครับอย่างนายกอบจนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสจนะครับเลือกเลือกกันไปแล้วนะครับ อันนั้นเลือกกันไปแล้วระดับจังหวัดนะครับระดับอำเภอนะครับ แต่ทีนี้ยังระดับ หมู่บ้านระดับตำบลนะครับที่จะมาถึงเมื่อกลางปีนี้นะครับท่านผู้ชม แต่บางคนผมผมเห็นนะครับผมขอเข้าไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะ ผมไม่อยากจะให้รายรายละเอียด เยอะเยอะนะครับเนื่องจากมันมีปัญหากับเรื่องคลิปวิดีโอผมนะครับ บางคนก็ยังก็ยังไม่รู้นะครับ เหตุผลที่บางคนเนี่ย ที่ก่อนจะมีเลือกตั้งนายกอบจทั้งประเทศเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ที่ทำไมเขาเลือกก่อนนะครับทำไมเขาเลือกก่อน อันนี้หลายคนยังไม่รู้นะครับ ก็ผมไปเห็นคอมเมนต์ก็พูดออกมาว่าเออดันเสือกลาก่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้ ไม่ไม่ไม่ได้ว่ากันนะครับเนาะก็คนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้นะครับท่านผู้ชม แต่ทีนี้ผมจะมาพูดให้ฟัง อันเนี้ยตรงเนี้ยนะครับมันมันคือมีกฎระเบียบของเขาอยู่นะครับท่านท่านผู้ชม คือเป็นกฎระเบียบนะครับถ้ากฎระเบียบเนี่ยก็ถ้าพูดอีกอย่างก็มันมันจะเป็นกฎหมายของเขาอยู่นะครับท่านผู้ชม สำหรับเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยหรือ เลือกตั้งบางอย่างเนี่ยเขาจะมีกฎข้อบังคับของเขาอยู่นะครับท่านผู้ชม กฎข้อบังคับของเขาอยู่คือหนึ่งนะครับ ไอ้ไอ้ที่ทำไมถึงเลือกตั้งก่อนเนี่ย เขาไม่ให้เป็นนะครับ เขาไม่ให้เป็นติดต่อกันเกิน นะครับ เกินสองสมัยนะครับ ท่านผู้ชม เข้าใจไหมอันเนี้ย เขาหึง มีการเลือกตั้งก่อนโดย เขาออกกฎหมายมาเพื่อนักการเมืองท่านท่านท่านผู้ชมฟังให้ดีแล้วท่านผู้ชมจะเข้าใจออกมานักการเมืองเพราะอะไร เพราะเขาต้องชิงออกก่อนลาออกก่อนนะครับท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้ถึงอยู่วาระ ถึงสองวาระนะครับท่านผู้ชม สองวาระ มันก็แปดปีนะครับ พวกการเลือกตั้งเนี้ยนะครับมันจะมีวาระอยู่แค่คราวละสี่ปีนะครับท่านผู้ชมอันเนี้ย เขาถึงต้องชิงออกก่อนนะครับถ้าอยู่กำหนดเนี้ย เขาจะลงสมัครไม่ได้นะครับ ท่านผู้ชมให้ให้เข้าใจตรงนี้ที่ที่คนไม่รู้นะครับที่คนไม่รู้ผมก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ การที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ผมก็ไปเห็นคอมเมนต์นะครับพูดออกมาอย่างนี้แล้ว เสือกไปลาออกก่อนนะครับ อันเนี้ยกฎหมายเขามีบังคับไปอย่างนั้นนะครับท่านท่านผู้ชมแต่เห็นเนี้ยเขาหัวดีนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้เขาออกกฎหมายมาเพื่อนักการเมืองนะครับเขาก็ต้องชิงลาออกก่อนก่อนที่หมดวาระนะครับ ถ้าถ้าเขาชิงลาออกก่อนเนี้ย มันก็แสดงว่า มันไม่ได้เขาอยู่ครบวาระนะครับท่านผู้ชม ต้องต้องให้เข้าใจตามนี้นะครับต้องต้องให้เข้าใจตามนี้เขาเขาก็เลยต้องชิงลาออกก่อนก่อนที่จะหมดวาระ อาจจะเป็นหนึ่งเดือนสองเดือนเนี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้นะครับถ้าไปรอหมดวาระเลยเนี่ยเขาเขาไม่เขาไม่มีสิทธิ์ ที่จะลงสมัครสมัยหน้าต่อไปได้อย่างนั้นนะครับที่ที่กำลังจะเลือกตั้งกันเนี้ยมันคืออย่างนั้นนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้เท่าที่ผมรู้มานี่ก็ก็มีอยู่สองสามอย่างเหมือนกันที่เขาไม่ให้อยู่ครบวาระนะครับแล้วไม่ให้มีแล้วไม่ให้เป็นติดต่อกันเกินสองสมัยนะครับท่านผู้ชม อันนี้มันมันคืออย่างนี้นะครับ ต้องต้องให้เข้าใจก็ อาจจะเข้าไปลึกอาจจะอธิบายนั่นหน่อยนะครับก็เพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้ได้เข้าใจนะครับ แต่บางอย่างมันมันไม่ใช่เป็นเหมือนกันหมดนะครับท่านผู้ชม อย่างเลือกตั้งเทศบาลอบตอย่างอะไรเนี้ยนะครับไอ้นี้หมดสมัยก็หมดสมัยไปเขาเขาไม่มีกฎหมายควบคุมตรงนี้อยู่นะครับท่านผู้ชม มันเป็นเพียงแค่บางหน้าที่บางตำแหน่งแค่นั้นนะครับ มันมันไม่ได้ควบคุมทั้งหมดนะครับอันอันนี้ต้องต้องให้ ต้องให้ท่านผู้ชมต้องต้องเข้าใจนะครับ ก็ทีนี้ เออ พอพอเข้ามาแล้วผมผมก็อยากจะพูดตรงนี้เนาะท่าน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 ผู้ชมอาจจะเห็นด้วยกับผมนะครับ ก็ เอาเอาเอาการเลือกตั้งก่อนเนาะอันเนี้ยเรื่องเนี้ยเนาะครับท่านผู้ชมแล้วแล้วแล้วท่านผู้ชมจะได้ จะได้คิดเหมือนผมนะครับว่าผมคิดยังไงแล้ว มันมันจะดีต่อเรากับงบประมาณของแผ่นดินไหมนะครับท่านผู้ชม แล้วทำไมผมพูดถึงว่ากฎหมายออกมาเพื่อนักการเมืองนะครับท่านผู้ชม <laughs> ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมอยากหัวเราะนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ แล้วทำไมการเลือกตั้งเนี่ยเลือกเลือกตั้งคนเดียวนะนะครับท่านท่านผู้ชมเลือกตั้งอายกอบจ แล้วมีการเลือกตั้งก่อนกำหนดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมในเมื่อเขาลาออกเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ครบกำหนดเนี่ย เห็นไหมครับ ใช้งบประมาณแต่ละจังหวัดกี่ล้าน ใช่ไหม ท่านผู้ชม แล้วจะไม่ให้ผมพูดว่ากฎหมายออกมาเพื่อนักการเมืองได้อย่างไรนะครับ แล้วใช้งบประมาณของแผ่นดินไปเนี่ยแค่เรียกคนคนเดียวเนี่ย ใช้ไปไม่รู้ว่ากี่ล้านนะครับใช่ไหมท่านผู้ชมหลายล้านยิ่งจังหวัดใหญ่ๆเป็นสิบสิบล้านนะครับท่านท่านผู้ชมไม่ใช่น้อย กรรมการที่เลือกตั้งที่ที่เราไปนั่งนั่งหัวสลอนแสลนอยู่นะนะครับท่านผู้ชม ผู้ใหญ่บ้านกำนันคณะกรรมการอะไรอยู่ในนั้นนะครับ สมัยตอนนั้นเมื่อสมัยประมาณปีคศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับผมก็ได้ไปเป็นคณะกรรมการอยู่การเลือกตั้งเนี่ยหลาย หลายครั้งหลายหลายอย่างอยู่นะครับสมัยนั้น ได้ครั้งละสามร้อยนะครับแค่คณะกรรมการชาวบ้านธรรมดาเนี่ยนะครับถ้า อย่างผมผมเนี่ยยังไม่มีหน้าที่ตำแหน่งเนี่ย ครั้งละสามร้อยนะครับท่านผู้ชมแต่สมัยนี้คงไม่อยู่ละไม่ต่ำห้าร้อยขึ้นนะครับ แล้วทีนี้แค่หน่วยหน่วยเดียวเนี่ย มันเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วนะครับท่านผู้ชม หลายหมื่นเป็นแสนละนะครับท่านผู้ชมแค่หน่วยเดียวอันเนี้ยอย่างน้อยเนี่ยหลักหมื่นเนี่ยถึงละ นะครับ ถึงละแล้วอย่างมีตำรวจมาคุม ขนาดตำรวจนะครับเขามีเงินเดือนกินอยู่แล้วนะครับครูต้องมีนะครับท่านผู้ชมเขามีเงินเดือนกินอยู่แล้ว สมัยนั้นได้ครั้งละหนึ่งพันนะครับท่านผู้ชมอันเนี้ย เห็นไหมครับ ทั้งที่เขามีเงินเดือนกินอยู่แล้วแล้วเขามาอยู่ในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยมาทำหน้าที่เนี่ยได้อีกครั้งละหนึ่งพันนะครับท่านผู้ชมตอนนั้นตอนนั้นอันนั้นตอนนั้นแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วนะครับ ท่านผู้ชม ลองคิดดูดูไหมแล้วทำไมผมต้องมาย้ำคำนี้อีกคำหนึ่ง ถ้าอย่างเงี้ยถ้ากฎหมายไม่เอื้อกับนักการเมืองเนี้ยทำไมไม่ตัดสิทธิ์เขาไปเลยใช่ไหมท่านผู้ชม เพื่อจะได้ไม่เปลืองงบประมาณแผ่นดิน ภาษีของประชาชนเราว่าถ้าคุณลาออกเนี่ย ถ้าคุณอยากเป็นเนี่ยคุณต้องเสียเงินค่าเลือกตั้งหรือถ้าคุณลาออกเนี่ยคุณตัดสิทธิ์ไปเลย ใช่ไหมเพราะมันเสียงบประมาณแผ่นดิน ท่านผู้ชมเห็นเห็นด้วยกับผมไหมอันนี้ก็ คอมเมนต์มามาพูดคุยกันนะครับท่านผู้ชม ผมต้องย้ำว่าเรียกคนคนเดียวเนี่ยเสียเงินหลายล้านนะครับท่านผู้ชมหลายล้านหลายล้านมาก ผมเสียดายมากในฐานะ เกษตรกรคนหาเช้ากินค่ำตาดำๆอย่างเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมผมเสียดายมาก แล้วจะมาให้ผมพูดว่าออกกฎหมายมามาเอื้อประโยชน์ได้ได้อย่างไรนะครับสำหรับนักการเมือง นะครับ แล้วทีเนี้ย ผมจะเอาอีกสักไม่เท่าไหร่นะครับมันจะมีปัญหากับเรื่องคลิปเรื่องวิดีโอผมนะครับทีนี้ย้อนมาถึงกับห้าม การเกษตรเนี่ยนะครับแล้วมีกระทรวงต่างๆเคยมาดูแลเคยออกมา คิดจะมาช่วยเหลือเรามั่งไหมนะครับท่านผู้ชม เอาง่ายๆข้าวตอนนี้นะครับก็เหลืออยู่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับสูงสุดไม่เกิน หกพัน นะครับ ทั้งที่ไม่ใช่ที่เป็น ฤดูเวลาเก็บเกี่ยวที่ต้องออกเยอะนะครับท่านผู้ชมขนาดนี้นะครับ เหมือนที่ผมพูดผมเคยได้พูดไว้แล้วนะครับยังไม่นานมาเนี้ยนะครับประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย ผมบอกว่าเศรษฐกิจปีนี้อาจจะดับฟัน คนไทยหลายล้านคนมันจริงหรือไม่นะครับมาถึงมามาใกล้แล้วนะครับมันมาถึงแล้วไม่ใช่ใกล้แล้วมันมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วทีนี้ผมขอเข้าไปเอาไปไวๆหน่อยนึงนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องคลิปกับผมนะครับอย่างอย่างจะเลือกตั้งที่ อบต.กับเทศบาลเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ให้ให้ท่านผู้ชมได้ได้คิดให้ดีอันนั้นที่เราเลือกมาแล้วเราก็ ปล่อยมันไปนะครับ แล้ว ผมขอให้เลือกคนนะครับอย่าอย่าอย่าเลือกที่เงินนะครับอย่าเลือกที่เงิน แม้แต่พี่น้องเราก็ตามนะครับ เขาให้ความสะดวกสบายเขาให้ ผลประโยชน์กับบ้านเมืองกับตัวเราส่วนรวมมากน้อยแค่ไหนนะครับท่านผู้ชม อันนี้เราต้องเอาส่วนรวมนะครับเงินทองไม่ใช่ที่ใส่น้องเขาให้เราเราเอานะครับแต่เลือกไม่เลือกมันอยู่ที่เรานะครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับ ทั้งที่หน่วยงานอยู่ใกล้เราที่สุดก็คือ อบต.เทศบาลนะครับ ถ้าคิดเราจะเขาจะช่วยเราเนี่ยมันมีได้หลายอย่างเลยนะครับเมื่อก่อนนี้ผมก็คุกคีมากนะครับอยู่ในเทศบาลของบ้านผมนี้ ผมจะมาพูดคุยให้ฟัง นะครับ อย่างนะครับ หนึ่งนะครับเพียระบาดนะครับผมเคยทำมาสมัยก่อนนะครับสมัยก่อน ไม่ค่อยมีงบอันนั้นนะผมก็ทำกันเองนะครับก็มาผลิตมาต่อเชื้อเรื่องเชื้อบิวเวเรียเรื่องเชื้อไตโคเดอร์มานะครับผมก็มาหา หาชาวบ้านมาทำนะครับก็มาทำที่บ้านผมนะครับทั้งที่ผมไม่มีหน้าที่ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยนะครับแต่ผมผ่านการอบรมมานะครับท่านผู้ชม อันนี้แค่นาดงบแค่นี้ยังไม่มีมาให้นะครับท่านผู้ชม งบแค่หลักพันเนี่ยนะครับไม่ไม่กี่พันเนี่ยไม่มีมาให้นะครับสองนะครับเคยคิดเราไหมนะครับการปรับปรุงบำรุงบำรุงดินเนี่ยนะครับ เอาปอเทืองเอาอะไรมาแจกมาจ่ายให้กับประชาชนเนี่ยกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขาเคยคิดเขาเคยทำบ้างไหมนะครับท่านผู้ชม แล้วทางที่สามารถไปขอได้นะครับกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยโดยไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เขาเคยเขาเคยคิดเขาเคยช่วย บ้างไหมนะครับ ที่ตอนมา ขอคะแนนตอนเลือกตั้งแล้ว ไหว้แม่แต่กระทั่งหมานะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมอยากจะให้ผู้ชมไป ไปเป็นข้อคิดนะครับเดี๋ยวนี้ผมบอกได้เลยผมปล่อยวางหมดแล้วนะครับ เรื่องการเมืองเรื่องการบ้านการเมืองนะครับพอผมรู้มาหมดแล้วผมอยู่ในวงการนี้มาก็ เยอะนะครับไม่งั้นไม่ไม่งั้นผมไม่รู้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นการพูดคุยกันนะครับก็เอายาวๆไป เอาสั้นๆไปไวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับคำคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับก็ยาวกันเยอะแล้วนะยาวไปเยอะแล้วนะครับก็ ขอจบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็สวัสดีครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ